ภูมิใจเสนอ
ได้ค่ะจะลองสั่งทั้งหมด7โหลใช่ไหมคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอไปจดก่อนค่ะ โอ้โห ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เดี๋ยวจะรีบส่งให้ถึงที่เลยนะคะ เอาอะไรบ้างนะคะ ไข่ไก่เบอร์2ขอโทษนะคะ ที่นี่ขายเครื่องสำอางค่ะ ไม่ได้ขายไข่ไก่ค่ะ ไม่ใช่เจ๊สอยค่ะ คุณโทรเบอร์ผิดแล้วล่ะค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนสิคะ ฮัลโหล อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนี้ยังขายไม่ได้สักกระบาทเลยเนี่ย โอ๊ยโทรผิดอีกมาสั่งไข่ไก่บ้าอะไรเนี่ยฉันขายเครื่องสำอางอย่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยอ้าวต้นข้าวอยู่พอดีเลยค่ะก็มาเลยค่ะ นี่ต้นข้าวว่างหรือเปล่า
ไม่ว่าง เดือนนี้ฉันยังขายของไม่ได้สักกระบาทเดียวเลย
งานก็ดี เพราะว่าลมเพมีงานด่วนเงินดีสนใจทำหรือเปล่า
งานด่วนเงินดี
ใช่
แล้วงานนี้มันคืองานอะไรหรอ
มานี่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  เพื่อความปลอดภัยนะต้องรู้ให้แน่ใจว่าพระอาทิตย์เนี่ย ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ แล้วเจ๊เป็ดทำไมต้องถามพระอาทิตย์ด้วยล่ะ
ก็เรื่องนี้นะจะให้พระอาทิตย์รู้ไม่ได้เลยนะต้องปิดเป็นความลับ
แล้วทำไมต้องปิดเป็นความลับให้พระอาทิตย์รู้ไม่ได้ด้วยล่ะ
พี่คะพี่บอกน้องเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับ คืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้ค่าตัวน้อง10,000
ให้ค่าตัว10,000
ครับ
ไอ้โรคจิตไอ้วิปริตไอ้บ้ากามไอ้ทุเรศ
เดี๋ยวใจเย็นก่อนสิพี่ต้นข้าว
ใจเย็นได้ยังไงอ่ะก็ผู้ชายคนนี้จะให้เงินพี่10,000คิดว่าพี่เป็นผู้หญิงอย่างว่างนะเหรอ
เดี๋ยวเขาหมายถึงค่าตัวรายการทีวีต่างหากพี่
ค่าตัวออกรายการทีวี
ใช่
แล้วทำไมไม่บอกให้หมดเรา
เอาอย่างนี้พี่ เดี๋ยวเราเพเคลียร์เอง คือพี่คนนี้เนี่ยนะเขามาจากรายการแอบดูรักแท้
รายการแอบดูรักแท้ใช่ อ๋อฉันเคยดูรายการที่ชอบเอากล้องมาซ่อนไว้แล้วก็แอบดูคู่รักกันแล้วก็พิสูจน์ว่าเขารักกันจริงหรือเปล่างั้นเหรอ
นั่นแหละแล้วพี่เขาเนี่ยมาตามหาคู่รักเพื่อไปออกรายการแอบดูรักแท้
แล้วฉันนะกับโซ่เนี่ยตกลงแล้วใช่ไหมคะที่จะออกรายการนี้นอกจากจะได้เงินแล้วก็ยังได้ออกทีวีเผลอๆนะพวกเราก็จะได้เป็นดาราดังนะคะ
แล้วน้องสนใจจะร่วมรายการเราไหมครับ
แต่ฉันต้องเล่นละครเหรอแฟนฉันอย่างนั้นเหรอคะ
โอ้ยส้มก็สนุกดีออกอีกอย่างนี่นะพี่ก็จะได้รู้ไงว่าพี่พาทิตย์เนี่ยรักพี่ต้นข้าวมากแค่ไหน จริงใช่ และที่สำคัญนี่นะ ได้เงินด้วย
ได้เงินได้เงินได้ออกทีวีได้เป็นดารา
10,000 10,000ท่องไว้10,000 สองคนเนี่ยที่เราเพหาเป็นหน้าหมา
หน้าหมา
นั่นแหละหน้าหมาคุณแสดงเก่งมากที่18มงกุฎล่อลวงประชาชนเป็นมารสังคมอีกอย่างนะเป็นแบบว่าพูดที่แบบว่า
โอ้ย พอแล้ว
อย่าโปรโมทเดี๋ยวดังกันซะ
แต่พวกคุณต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะครับจนกว่าเราจะแอบถ่ายทำรายการจนจบ
โอ้โห หลบไปเลยคุณพี่ครับไอ้เรื่องเก็บความลับเนี่ยไม่มีใครเกินวังเวครับ พูดแล้วหาว่าคุยเชื่อไหมขนาดผู้โดยสารครับลืมกระเป๋าสตางค์ไว้บนเบาะรถผมยังเก็บเป็นความลับไม่บอกใครสักนิดเดียวเลย
<laughs> นี่เป็นความดีของพวกเราน่าเชิดชูเกียรติเป็นอย่างยิ่งเว้ยบ้า
ไม่ดีเหรอ
ไม่ดี
เอ้าเดี๋ยวไปเอาคืนเขาก็ได้
<laughs> งั้นตกลงพวกเรารับเล่น <laughs> ครับว่าแต่ว่าเราจะได้ค่าตัวไหม
ผมมีค่าตัวให้พวกคุณครับ
เท่าไหร่ครับพี่
คนละ2ครับ
โอ้โห2,000
200
ไปให้ป้าพี่เล่นเหรอครับนี่จะบ้าหรือเปล่า ระดับของผมนี่ เป็นวินที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยนะครับพี่ไม่ให้ผม200เมินซะเถอะ
ใช่ ต้องขอโทษวินมอเตอร์ไซค์อย่างพวกเรา
ครับ
เราเนี่ยขับวินแต่ละวันนะจะบอกให้ยังไม่ได้ไม่ได้
บอกเข้าไป
ไม่ได้เลย
จะพูดทำไมเนี่ยฮะ
พูดให้รู้ไว้ก่อน
นี่พี่เวกอังเวงพี่คิดดูนะคะพี่ได้รับเนี่ยถึงจะค่าตัวน้อยเนี่ยแต่คนดูพี่ทั้งประเทศเลยนะที่สำคัญอาจจะมีหมามองก็ได้
แมวมอง
แมวมองทีนี้ใช่ไหมพี่ก็ได้เป็นดาราดังที่สุดในโลก
ที่ลมเพพูดมาก็มีเห็บหมา
เหตุผล
อะไรคุณที่รับมือให้นะเนี่ยนี่เพิ่งคิดได้เลยเนี่ยไม่งั้นคนดูงงเลยเนี่ย
แหมมันเข้ากันจริงๆเลยเหตุผลกับเหตุหมาเนี่ย
เอาไปก่อนชั่วโมงนี้ขาลง เอางี้ดีกว่างั้นผมเอาด้วยนะ
อ่ะงั้นเราสองคนตกลงรับเล่น
งั้นตกลงตามนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอให้พวกคุณสองคนช่วยเอากล้องแอบถ่ายกับไมโครโฟนเก็บเสียงไปซ่อนไว้ตามจุดต่างๆเพื่อแอบถ่ายคู่ละ3คู่นั้น
สามคู่
คู่รัก3คู่ <laughs> ได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดการนะเอากล้องนะไปซ่อนไว้ในห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ของต้นข้าวแล้วเราจะแอบดู
นี่ทีนี้แหละผมจะเห็นต้นข้าวอาบน้ำทุกอนู
นี่แอบดูต้นข้าวแล้วลำแพล่ะลำแพอยู่ไหน เอาเป็นว่านี่นะคะก็คือเขาแบบว่าจ้างให้ไปถ่ายรายการแอบดูคู่รักไม่ได้แอบถ่ายคลิปโป๊โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อะไรนะ ให้ฉันบอกว่าเป็นกระเทยแปลงเพศ
ครับ
ลอมเพ อยากหัวเราะทางน้ำตาไหม พี่คะให้ฉันพิสูจน์รักแท้ด้วยวิธีอื่นไม่ได้เหรอทำไมต้องให้ฉันบอกว่าเป็นกระเทยแปลงเพศด้วยล่ะ
แต่พี่ว่าเหมาะกับน้องนะครับเพราะหุ่นน้องสูงใหญ่เหมือนกับผู้ชายแถมมือหนักอีกตบพี่ทีอย่างกระโดนหมัดเขาทรายแก๊กซี่เลย
แต่ฉันว่า
แต่ฉันว่าเธอเหมือนกระเทยแปลงเพศจริงๆนะต้นข้าว
ลอมเพ
ล้อเล่น
งั้นเอาตามนี้นะครับ เดี๋ยวน้องบอกกับแฟนน้องตามที่พี่เตรียมไว้ ตอนนี้พี่กับทีมงานอะซ่อนกล้องแอบถ่ายไมค์เก็บเสียงไว้ทั่วร้านน้องแล้วไปครับลมเพเราไปชมกันก่อน
เฮ้ย ทิ้งกันดิ เฮ้ย ลมเพ โอ้ยตายแล้วทำไมฉันต้องมาพิสูจน์รักแท้กับรายการแอบดูรักแท้ด้วยเนี่ยโอ้ยทำยังไงเนี่ยโอ้ยไหนอะ
ต้นข้าวครับผมกลับมาแล้ว
เฮ้ยอาทิตย์มาแล้วโอ้ยทำไงดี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 โอ้ยทำไงดีอะ
ต้นข้าวกินข้าวหรือยังผมซื้อข้าวมันไก่จากร้านโปรดต้นข้าวเลยนะจะกินอะไรไหมเดี๋ยวผมใส่จานให้
ไม่เป็นไรอะฉันยังไม่หิวอะ
เอ๊ะ ต้นข้าวคุณเป็นอะไรเนี่ย
เปล่าไม่ได้เป็นอะไร
ถ้าทางคุณแปลกๆนะอ๋อผมรู้แล้วท้องผูกใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่คุณดูเหมือนปิดบังอะไรผมอะบอกมาเถอะ อ๋อผมรู้แล้วถอนหายใจแบบนี้ทำหน้าแบบนี้คุณจะยืมเงินผมใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอถ้างั้นเรื่องอะไรอ่ะ
คือ ฉันมีเรื่องสำคัญบางอย่างอยากจะบอกนายอ่ะ
เรื่องสำคัญอะไรเหรอครับ
แต่ฉันไม่รู้ว่านายจะรับได้ไหมอ่ะ
ต้นข้าวครับ นี่เราเป็นคู่หมั้นกันนะ ต้นข้าวไม่ต้องมีอะไรปิดบังผมทั้งนั้นผมรับได้หมดเลย บอกมาเถอะ
แน่นะ
แน่ใจสิครับ
งั้นนายตั้งใจฟังนะ
ผมตั้งใจฟังอยู่แล้ว
ฉันจะบอกว่า ฉันเป็นกระเทยแปลงเพศ
อะไรนะ
ฉันเป็นกระเทยแปลงเพศ
<laughs> ต้นข้าวดีนะเป็นกระเทยแปลงเพศ
เป็นจริงๆนะ
น้ำปะ อะไรติดหูอ่ะ เติมน้ำปลาวะ ติด
อะไร
ใจคอจะ ก้มหน้าก้มตากินแต่ก๋วยเตี๋ยวไม่ขึ้นเงยหน้ามองดูเลยบ้างเลยเหรอ
แล้วให้ติ๊กมองอะไรเรา
เออ ติดดูดิว่าในตัวส้มมีอะไรเพิ่มขึ้นอ่ะ
ก็ แบนเหมือนกระดานเหมือนเดิม
ไอ้เพื่อน เก็บจิ้มตาดิก็มาถึงกำไรต่างหาก
โห แล้วตัวก็ไม่บอกแต่แรกไหนมาดูหน่อย นี่ ไม่เคยเห็นโซ่ใส่เลยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
แม่โซ่ให้ตั้งแต่เด็กแล้วแหละ รู้ไหมว่ากำไลอันเนี้ยโซ่รักที่สุดในชีวิตเลยนะ
จริงเหรอ สวยจริงอ่ะ ต้องแพงมาก อร่อยเนาะ
รักที่สุดในชีวิต
เดี๋ยวคุณสองคนอ่ะสวมหมวกไหมพรมนี่แล้วแกล้งเข้าไปเป็นโจรปล้น
โอ้โหเข้าทางเราสองคนเลยครับ
เป็นโปนจนนะ
โจรปล้น ให้เราสองคนไปปล้นสวัสดิ์น้องโซ่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่เข้าไปปล้นเอากำไรข้อมือเขามาเข้าใจไหม
ครับ
ครับ ได้ครับ
นี่ โซ่มองหาอะไรอยู่อ่ะ
หาโจรเอ้ยไม่ใช่กินกินไปเถอะเดี๋ยวอืดปะ
เดินเบาๆดิ เฮ้ยหยุดนี่คือการปล้นอย่าขยับเด็ดขาด
อย่าขยับ
โอ้ยไอ้ถุงเท้า บาดมือเลยไม่เห็นมั้ง
เฮ้ย
โซ่ระวังนะ
อยู่เฉยๆนะครับ นี่คือการจี้อย่าขยับนะครับไม่งั้นแทงไส้ไหลแน่นอนบอกตรงครับพี่ มีของมีค่าในสมัยหมดเลยนะครับ
คือ
อะไรครับ
ผมไม่มีอะไรครับเอาลูกชิ้นไปก่อน
โอ้กลางหิวได้บอกตรงเลยแจ่มเลย
โอ้โห จริงๆเหรอ ไม่ใช้เวลามากินลูกชิ้นจะพาเลยเอาของมีค่าไม่หมด
กำไรสวยจังเลย
เฮ้ย
ขอกำไรไปเลย
เฮ้ยพี่ผมขอเลยนะครับอะไรก็ได้อย่าเอากำไรไปนะพี่
ขออะไร
จะเอาไม่ได้จะเอาถอย
อย่า พี่
อยู่เฉย
พี่อย่าเอากำไรไปเลยผมขอพี่
ตายแล้วเว้ยตีเลยเฮ้ยไปเลย
โอ้ยโอ้ยใครแทงเอา เฮ้ยเอาด้วยไปเลย
กำไรมา
เฮ้ย
เอากำไรคืนมา
ไปเลยจะดึงเขาไหม
กำไรมาเอากำไรคืนมา
ปล่อยเร็วๆ
เอากำไรคืนมา
เร็วฉลากกางเกงเลยไปเร็ว
เอากำไรคืนมาก่อน
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอากำไรคืนมา
ไปก่อน
เอากำไรคืนมากำไรของแม่ดิฉันนะคะมันแพงมากเลยมันมีค่าสำหรับดิฉันมากเลยนะคะเอาคืนมาเจ๊ กำไรมันแพงมากเลยนะของแม่ โซ่นะ โอ๊ยเอาคืนมาค่ะคุณจอนค่ะ
เจ๊เป็ด ต้องแต่งให้เนียนแล้วก็เหมือนที่สุด มะเร็งขั้นสุดท้ายไง ไตอะที่ไตอะมันต้องขึ้นที่จมูกจมูกต้องดังๆ
จริงเหรอ
จริงๆต้องอย่างนี้เลย
เครื่องแต่งหน้าก็เลิศเนาะดูเป็นมืออาชีพมากเลยอ่ะเคยแต่งหน้าใครมาก่อนเปล่า
เคยสิ
แต่งหน้าใคร
แต่งหน้าศพ ล้อเล่นฉันก็แต่งหน้าเพื่อนนี่แหละเจ๊นี่ไม่เชื่อนะ ดูฝีมือฉันสกัด
นี่เธอแต่งหน้าคนป่วยใกล้ตายคนเป็นโรคไตหรือว่าแต่งหน้าให้หลินปิงเนี่ยฮะ
อ้าวนี่แหละเหมือนที่สุดที่เราเคยศึกษาดูในตำรานะว่าเวลาคนเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายนะจะต้องแต่งอย่างนี้มะเร็งเนี่ยจะขึ้นที่จมูกคือสารพิษอะไร
อ้าวสาวๆ คุยอะไรกันอยู่เลย ลมเพลมเพเป็นอะไรร้องไห้ร้องห่มทำไม อะไร เป็ดจ๋า ลมเพเป็นอะไรอ่ะ หัวอะไรอ่ะ
ฉันเองพี่หัด
นี่เป็ดจ๋าเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะฉันเอง
ทำไมหน้าตาถึงได้ทุเรศแบบนี้
เจ๊เป็ดเขา ก็เป็นเรื่อง
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร ฉันจะทำใจไม่ได้
ลมเพ
ฉันทำใจไม่ได้
เฮ้ย ยายลมเพยังใสจะบ้าแล้วเนี่ย พูดเหมือนมีใครจะตายอย่างนั้นน่ะ
ฉันเองพี่หัด
เฮ้ย
ฉันกำลังจะตาย
ว่าไงนะ
ฉันบอกว่าฉันกำลังจะตาย
เป็ดพูดอะไรบ้าๆแบบนี้ฮะ
ฉันพูดจริงๆนะ วันนี้ฉันไปที่โรงพยาบาลมา หมีตรวจฉัน
หมอ
หมอเขาชื่อหมีอะ
ไงอะ
ก็หมอหมีเขาตรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนดีแล้วเขาบอกว่า ฉันเป็นมะเร็งที่ไตระยะสุดท้ายอะฉันอยู่ได้อีกไม่นานพี่หัด
เฮ้ย จริงเหรอเป็ด
จริง
เฮ้ย เป็ด เป็นไปไม่ได้นะเป็ดนะเป็ดจะเป็นอะไรไปไม่ได้ถ้าเป็ดเป็นอะไรไปเนี่ยแล้วเขาจะอยู่กับใครนะเป็ด เป็ดต้องไม่เป็นอะไรนะเข้าใจป่ะต้องไม่เป็นอะไรนะเป็ด อย่านะอย่าเป็นไรนะโอ้เป็ดนะ
ติ๊ดจะพยายาม เอาของที่โซ่รักที่สุดในชีวิตคืนมาให้ได้
นี่หมอกำลังจะบอกวิธีรักษานั่นก็คือการเปลี่ยนไต
เปลี่ยนไต
ใช่
ฉันว่าพระอาทิตย์อ่ะกำลังไปถามติ๊ดนะโหถ้าขืนปล่อยไว้อ่ะให้ติ๊ดบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงไม่ใช่กระเทยล่ะ
เอามาเฮฮาหน้าซอย